ปีที่ผ่านมามันอาจไม่ดีสักเท่าไร อาจจะเรื่องร้ายไม่สบายใจในบางวัน เหนื่อยกับงานและผู้คนเงินทองหายากมากมายจัง บางครั้งก็มีความท้ออยู่ใช่ไหม ปีนี้จะล่วงเลยผ่านไปอีกปีที่อดทน ผ่านความสับสนให้เราได้แกร่งขึ้นทุกวัน เก่งแล้วนะต้องรู้ตัวทุกก้าวที่เธอนั้นเดินผ่าน มันจะสร้างให้เจอสิ่งดีตอนปีใหม่ ให้มีความรักรอบตัว ได้ยิ้มตลอดเวลา ห่างไกลความเหนื่อยล้าพบเจอแต่คนจริงใจ ขอให้สิ่งดีๆ อยู่ไม่ไกลไม่ไกล จะหยิบจะจับอะไรได้เงินได้ทอง ปีนี้จะผ่านไปมันคืออดีตให้ทิ้งมัน ทุกก้าวจากนี้คือปัจจุบันและวันใหม่ ถ้าผ่านมาแล้วได้ยิน เพลงนี้จะเป็นกำลังใจ อวยพรรับปีใหม่ สุขกายสุขใจนะทุกคน